เล่นไม่ได้เงี้ยเอาพิสิทธิ์เล่นไม่ได้เลย
ไม่ได้
ได้งั้นทักษิณ
อักไปใหญ่เลย
โอ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เฮ้ย
ไม่ได้นะ
อย่าไปยุ่งกับเขา
ถ้าไม่ดีไงก็เผาไปเลย ไม่ได้นะ
เล่นไม่รู้เรื่องลงไป
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
จ้า
คือว่ากระหม่อมฉันเนี่ยปรึกษาอลิสมันแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวหญิงกลับเมืองก่อนนะจ๊ะ
ปรึกษา เราเล่นด้วยปรึกษาเพื่อนแล้วว่า
โอ้โห จ้า เพื่อนกันนะ
ผ่านพระเจ้าค่ะผ่านคน
ผ่านใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
อย่าไปเกี่ยวกับพวกเขา
ได้พระเจ้าค่ะ
รอแป๊บนึง อีหนูเอาอย่างนี้นะลูกนะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางสักครู่หนึ่ง
เพคะ
ต้องรีบไปรีบกลับลูกเดี๋ยวติดเคอร์ฟิว
เพคะเต็มที่เลยเพคะ
เดี๋ยวแม่ไปแล้วนะลูกนะแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
กูไม่มีต้องดึงไว้กัน ไปเจริญ
เอาเชิญพระเจ้าค่ะ
โอ้โหตายแล้ว เห็นแม่ เสด็จแม่